สวัสดีครับมื้อนี้ผมนายหัวศูนย์ปุ๋ย เอเวอเรสต์โชคชัยเฮานะครับเนาะได้มาสัมภาษณ์ไอ้
ผมอรุณครับ
อรุณอยู่บ้านหนองนมนาง
ครับ
อำเภอปักธงชัยนะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ปลูกข้าวไอ้ปีนี้ปลูกข้าวโพดเป็นไงครับข้าวโพดเฮาปลูกได้ยักเดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ได้เดือนกว่าแล้วครับยอด
โอ้กำลังอีกขึ้นฝักเนาะครับมานี่เนาะ
ครับ
เป็นไงครับใส่ปุ๋ยอันไหนครับปีนี้
ปุ๋ยเอเวอเรสต์เขานี่แหละครับ
โอ้ได้ใส่ปุ๋ยน้ำพร้อมแล้วครับบ่ครับ
ครับใส่ปุ๋ยน้ำพร้อม
โอ้เป็นไงครับ
ก็
เบิ่งผลลัพธ์ออกมา
ก็ดีอยู่ครับปีนี้
เป็นที่น่าพอใจป่ะครับ
พอใจอยู่ครับลดต้นทุนน้ำครับ
โอ้แล้วต้นทุนบ่ครับ
ครับ
แปลงนี่คือ หกสิบไร่แต่เท่ากับแบ่งกับปุ๋ยตัวอื่นอย่างละครึ่งเฮ็ดพิสูจน์ใส่กันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงก็ค่อยติดตามไม่อีกคือเก็บเกี่ยวเดือนไหนก็ครับ
เดือนพฤศจิกาแล้วครับ
เดือนพฤศจิกายนนะกานะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาเดี๋ยวเราได้มาตามเบิ่งเบิ่งใหม่ว่าแปลงของพี่อรุณนี่ที่ออกมา เป็นยังไงเนาะครับเนาะ
ค่ะ ฝากร้านแหน่
บัดที่ผมก็ขอฝากร้านเนาะครับเนาะคือร้านผมคือศูนย์ปุ๋ยเอเวอเรสต์อำเภอโชคชัยเฮา เป็น ปุ๋ยเคมีอินทรีย์นะครับเนาะ
ขาดอาหารรอง
ถาดอาหารเสริมถาดอาหารรองก็
เบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งสองสามสี่เจ็ดสี่สี่เก้า
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ครับ